สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาทดสอบตัวเครื่องสั่นนะครับ ก็บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดของบริษัท electotronix จำกัดนะครับ ก็เป็นบอร์ดอเนกประสงค์ใช้ในการ control ไฟฟ้าระบบ เอ ซี นะครับ ในในงานนี้นะครับลูกค้าก็ต้องการที่จะ control ตัวเครื่องสั่นตัวนี้นะครับ ซึ่งบอร์ดเราก็สามารถ support ลูกค้าได้นะครับ แล้วก็ออกแบบตัวโปรแกรมนะครับ ตามสั่งของลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการให้ปรับความถี่ของการสั่นแล้วก็ปรับความแรงได้นะครับ ตอนนี้นะครับระดับความถี่นะครับอยู่ที่ระดับที่หนึ่งแล้วก็ power อยู่ที่ระดับที่ห้านะครับ เราสามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มกดโอเคนะครับ เริ่มทำงานก็ท่านที่สนใจนะครับงานอิเล็กทรอนิกส์ออกแบบตามสั่งตามออเดอร์นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ สวัสดีครับ